สวัสดีครับ วันนี้จะมาให้ทัศนวิจารณ์มวยล่วงหน้าศึกเจ้ามวยไทย วันเสาร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ถ่ายทอดสดทางช่อง สาม เวทีมวยสยามอ้อมน้อยสมุทรสาคร มีมวยทั้งหมด สี่ คู่ดังนี้ครับ คู่แรกเพชรปิยะลานาวอเตอร์ไซด์พบศรีหราชสิทธิ์ขุนทัพในพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ปอนด์ คู่ สอง หัตถเทพสอสศิวัฒน์ พบกับแสนเชิง สิทธิอาจารย์ปราโมท หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์ คู่ สาม เป็นคู่เอก สีพลังสอสละชีพ ชกกับกล้าพยัคฆ์ทีเด็ด เก้าสิบเก้า พิกัด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์ คู่ที่ สี่ เมซัมมวยไทยพลังใหม่พบ อี้หลงน้อยทออ่างทองพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ มาดูคู่แรกกันเลยครับ เพชรปิยะลันนาวอเตอร์ไซด์เป็นมวยพัทลุง อายุ สิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซน เป็นมวยบู๊สู้มีทุกลูก หมัดเท้าเข่าศอก ฟอร์มสดมากครับ ซ้อมรานาวอเตอร์ไซด์พัทลุง ชกมา ห้าสิบ ครั้ง ล่าสุดชนะน็อกซอมบี้มานพยิมมาที่ราชดำเนิน ส่วนเจ้าศรีหาราชอายุ สิบแปด ปีเท่ากันจากภูเก็ตสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซน เป็นมวยบู๊เดินชนคล้ายๆกันซ้อมสิทธิ์ขุนทัพภูเก็ต ชกมา ห้าสิบ ครั้ง ล่าสุดมาสะดุดแพ้คะแนน ดังสอนิยมทรัพย์มาที่อ้อมน้อย มวยคู่นี้คงใส่กันมันแน่บู๊สู้ด้วยกัน ส่วนมุมมองชี้ไปทางเพชรปิยะอาวุธเยอะกว่าน่าจะเบียดเอาไปชนะไปได้ครับ
ต่อไปคู่ที่สอง หัตเทพสอสศิวัฒน์พบแสนเชิงศิษย์อาจารย์ปราโมท หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์ หัตเทพหรือหยกเพชรศิษย์ผู้ใหญ่คำล่าเดิมอายุ ยี่สิบ ปีจากเพชรบุรี สูง หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนเป็นมวยขวาฝีมือ หมัดศอกอันตรายวงในมีปล้ำตีสู้ ซ้อมสอสศิวัฒน์กรุงเทพชกมา สี่สิบ กว่าครั้ง ล่าสุดชนะนอกยกที่หนึ่งก้องเมืองไทยกำนันจีรวัตรมาที่อ้อมน้อย ส่วนแสนเชิงอายุ สิบเก้า ปีเป็นคนกรุงเทพสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนเป็นมวยฝีมือครบเครื่องในมีขวางแทง ผ่านมวยมา ห้าสิบ ครั้ง ซ้อมศักดิ์ชัยโชติร่มเกล้าล่าสุดแพ้คะแนนเพชรธันวาอีเกิลมวยไทยมาที่ตะวันนา มวยคู่นี้ชอบไปทางหัดเทพมองได้ลุ้มก่อน มีหมัดศอกอันตรายไปปลายขยับขยายได้ชอบหัดเทพนะครับ
ส่วนคู่เอกเป็นสี่พลังสอสลาชีพพบกล้าพยัคฆ์ทีเด็ดเก้าเก้าพิกัด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์ สี่พลังเป็นมวยชัยภูมิอายุ สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนเป็นมวยเข่าในเหนียวบูสู้ดีซ้อมลูกเจ้าพ่อกลุ่มพกันสลาบุรีผ่านมวยมา สามสิบ กว่าครั้งฟอร์มดีชนะมาตลอดล่าสุดมาสะดุดแพ้เจ้าเด่นสอโชคมีชัยมาที่วันลุมพินีมวยสามยกครับ ส่วนกล้าพยัคฆ์เป็นมวยจากสปปลาวอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนเป็นมวยบู๊เตะขาไต่หมัดศอกแรงต้นๆแต่ไม่ชอบเข่าในครับซ้อมทีเด็ดเก้าเก้าของเฮียตีผ่านมวยมา หกสิบ ครั้งล่าสุดชนะคะแนนทาฮาสิงห์บุรีไฟท์คลับมาที่มวยดีวิถีไทยมวยคู่นี้ชอบสี่พลังสอสลัดชีพมองว่าต้นๆไม่หลับไม่หล่นปลายปลายเอาอยู่แน่สมาชิก
คู่ที่ สี่ เป็นเมซัมพลังใหม่มวยไทยยิม หรือทีเด็ด เก้าสิบเก้า เอฟ เอ Group จะชกกับอี้หลงน้อยทออ่างทอง พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ เมซัมเป็นมวยอิหร่านนะครับ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนเป็นมวยฝีมือรูปร่างสูงยาว สอน เอฟ เอ Group ชกมวยมา สี่สิบ ครั้งล่าสุดแพ้น็อกยก สอง วังทอง วอคำชำนาญมาที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ ส่วนอี้หลงน้อยเป็นมวยจากเชียงราย สังกัดกรมราชทัณฑ์อ่างทองซ้อมเรือนจำจังหวัดอ่างทอง เป็นมวยเดินเตะต่อยรุนแรง ชกมวยมาไม่เกิน สิบ ครั้ง แต่บูสู้ดี ล่าสุดแพ้คะแนนเพชรยอดดอยวังเจ้าเคียนมาที่ศึกเมื่อไทยพลังใหม่เมื่อเดือนที่ผ่านมา มวยคู่นี้ความเป็นมวยอยู่กับเมซัมต้นๆจะออกตัวนำก่อน แต่หัวใจลูกทรหด อี้หลงน้อยดีกว่า แต่ชอบทางเมซัมครับออกนำก่อนแน่ ไปไปบังทุนเอาครับ สมาชิกเข้าตัวถูกออกตัวบังทุนนะครับ สมาชิกออกตัวสุขขัง อย่าลืมครับ มาทวนกันอีกครั้งคู่ที่ หนึ่ง ชอบเพชรปิยะลานนาวอเตอร์ไซค์อาวุธเยอะกว่า น่าจะเอาชนะไปได้ครับ คู่ที่ สอง ชอบหัดเทพซอสศิวัตรต้นต้นได้ลุ้นก่อนขยับขยายได้ครับ คู่เอกชอบ สี่ พลังสอสละชีพ ต้นต้นไม่ลนก่อนไปปลายเขาในตีอยู่แน่ครับ สมาชิก คู่ที่ สี่ ชอบเมซัมพลังใหม่มวยไทยยิม เชิงมวยไปก่อนได้เปรียบรูปร่างครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงเฮงรวยรวยๆ สวัสดีครับ